สวัสดีครับพบกับผมซันนกรง channel นะครับผม วันนี้ก็มี อาหารที่ให้นกกินนะครับผมหนึ่งอย่างนะจะทำให้นกบ้าพลังนกดุนกริกนะครับผม พูดง่ายๆก็คือเสริมสร้างกำลังให้กับนกนะครับผม จะเป็น วัตถุดิบอะไรอาหาร อย่างไหน ก็มาลองฟังในคลิปนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมวัตถุดิบนี้นะเป็นวัตถุดิบที่ว่าหายากนะครับผม หายากมากนะครับผมแล้วก็ เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะ เพื่อนๆจะคิดออกกันไหมว่าเป็นอะไรนะครับผม แต่ถ้านกได้กินแล้ว รู้สึกว่ามันจะคึกมันจะดุเป็นพิเศษนะบ้าดุบ้าคึกบ้าริก เคยมีคนคนหนึ่งนะเคยบอกผมนะครับผมว่าเขาให้กิน สิ่งนี้นะ นกมันโหดมากนะ นกมันเหมือนยังไงอ่ะเหมือนมันบ้าสู้มันบ้าพลังนะครับผมมัน มีพละกำลัง พลังมากนั่นเองนะครับผม ทำให้นกร้องได้ทั้งวันนะครับผม เสียงใสเสียงเกลี้ยง แล้วก็ กำลังมันมากนะครับผม เพื่อนๆพอจะเดาออกกันไหมว่า เป็นตัวอะไรนะครับผม ของสิ่งนี้ หายากนะครับผมเป็นอาหารหายากแล้วก็ คนปกติเอาไม่ได้นะผมบอกเลยนะครับผม ผมก็มาบอกให้นะ นั่นก็คือตัวอ่อนของตัวต่อนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเอาเฉพาะตัวอ่อนจริงๆนะครับผม เขาบอกมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จริงขนาดไหนนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็เนี่ยไม่กล้ากินนะ ผมกลัวตายนะผมกลัวนกผมตายนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่า เขาให้กินวันละนิดวันละนิดโขยแล้วนกมันดุนกมันบ้าคึกบ้าลิกนะครับผม พูดง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนยาโดปนะครับผม อันนี้ก็เพื่อนๆต้องพิจารณากันโดยตัวเองด้วยกันนะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จริงเท็จนะผมก็ไม่กล้าพิสูจน์เหมือนกันแต่ก็บอกมาว่ามันดี ไอ้นี้ก็เพื่อนๆต้อง ทดลองกันเองนะแต่อย่ามาลงในผมนะผมก็ไม่การันตีนะครับผมเพราะเขาก็บอกมาเหมือนกัน กินแล้ว นกมีพลังนะครับผมแล้วก็บวกกับ ยังไงอ่ะ บวกกับให้กินM150 นะครับผม นกมันจะคึก เพราะว่า M150 มันจะบีบหัวใจใช่ไหม อยากให้นกร้องมากตอนไหนนะครับผมให้กิน M150 กับ ตัวอ่อนของตัวโตนี่เลยครับผมM150 นี่ผมได้ยินมาเยอะเลยนะครับผมแต่ตัวอ่อนตัวโตผมก็เพิ่งได้ยินนะ ไม่รู้ว่ากินไปแล้วนกจะตายไหมเบิดโตมันมีพิษมีอะไรไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือตัวอ่อนไม่มียังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับผม อันนี้ เอาทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม เป็นสูตรที่ว่าให้กินตัวโตนี้ก็ได้ยินนะมีหลายคนแหละแต่ว่าคนที่ว่า ยังไงอ่ะเขาก็บอกมาว่ามันดีเท่านั้นเลยนะครับผม ผมก็ไม่กล้าบอกไปว่าชัวร์ 100% เพราะผมก็ไม่ได้กล้าทดลองนะ หรือว่ากินได้หรือนกไม่ตายยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็บอกว่ากินคู่กับ M150 นกคึกนกสู้นกสด แล้วออกกำลังกายให้ถึงๆนะครับผมสามารถพาไปแข่งได้นะเขาบอกว่าแบบนี้นะ ก่อนอื่นเลย ตากแดดมันก็ต้องตากแดดอยู่แล้วนะนกถ้าไม่ตากแดดมันก็สู้เพื่อนไม่ได้นะ นกต้องถึงแดดนกต้องไล่ให้ถึงมันดูอาการนกด้วยนะ นกไม่ใช่ยืนระเวงคือคักคือคักนะครับผมการเลือกนกเพื่อนๆก็ต้องเลือกให้ดีนะเลือกตัวที่สู้ตัวที่สู้วิ่งโดดสู้ อาการเราต้องดูเป็นนะครับผมไม่นั้นเพื่อนๆไปซื้อนกก็จะได้นกที่แบบ ลูกนกพอขึ้นมันไม่สู้ทีเอาไปแต่ยังไงก็ ไปแข่งไม่ได้นะครับผมเอาไปเที่ยวบ้านเพื่อนก็อายคนนะครับผมเพราะว่า นกนะเพื่อนๆต้องดูอาการให้ออกด้วยนะครับผมนกว่ามันยืนอาการ บางตัวมันร้องก็จริงมันร้องไปเรื่อยนะแต่ปากที่มันร้องเบาๆเพื่อนๆอย่าเอานะ นกกรงหัวจุกที่เพื่อนสามารถเอาได้นะต้องฟังเสียงนะครับผมนกต้องออก เสียงเกลี้ยงเสียงแหลมแล้วก็เสียงหนัก ถ้าไปถึงร้องก็เบาๆต่อให้ร้องแม่บทต่อให้ร้องเบิ้ลต่อให้ร้องอะไรเพื่อนๆอย่าเอานะครับผมเพราะว่า เป็นนกที่ใช้ไม่ได้ มันใช้ได้แหละแต่ว่ามันต้องรออายุอีกเป็นปี2ปีจะไปรอทำไมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะเอาคือเสียงเกณฑ์มันจะต้องแทง ลึกหัวใจนะครับผม เบสมันต้องหนักนะครับผมเสียงเดี๋ยวผมเปรียบให้ฟังนะเหมือนติ๊กชิโร่เพื่อนๆเคยฟังไหม อะไรแบบมันหนักดังๆหนักๆนะครับผมไม่ใช่วิกเล็ก ในคอ จะเอามาทำไมนกบุญนะครับผมนกบุญนกนั่งพึม นั่นคืออาการลูกนกเอาไม่ได้นะแล้วก็วันนี้มา ฝากไม้ตายเด็ดไว้ก็คือ ตัวอ่อนต่อให้นกกินกับ M150 ฟังไว้ได้นะแต่ถ้าทดลอง เดี๋ยวก็จะหาว่าผมแนะนำนะผมไม่ได้แนะนำนะผมแค่บอกเฉยๆนะครับผมว่า มันเป็นสูตรของ เขานะก็บอกมานะครับผม แต่กินตัวโตผมก็งงนะ มันคึกจริงเหรอ ไม่ตายนะผมไม่กล้าทดลองนะแต่ว่านะแต่เขาบอกมานะหรือต้องรอคนมีความรู้ มาให้ความรู้ใต้คลิปได้นะครับผม ช่วงผมเปิดให้ความรู้นะครับผม แต่อันนี้ชัวร์นะครับผมนกกระพึมในโก หรือร้องออกมาหน่อยๆไม่ต้องเอานะครับผมนกพวกนั้นคือนก หัดบนนกหัดร้องนะครับผม อันนี้ฝากไว้ได้นะอันนี้ผมว่าได้ความรู้กับมือใหม่นะครับผม ค่าลงค่าลิกบางทีอยู่ในบ้านเหมือนค่าลงค่าลิกเลยก็ตั้งข้างตัวเมียข้างอะไรประมาณนี้ก็ ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ความรู้จุดนี้นะครับผมแล้วก็M150 อะไรก็ถ้าให้ก็อย่าให้เยอะนะยาชูกำลังนะ คนกินหัวใจยังเต้นเลงนะครับผม แต่อย่างดีคนกินได้ไม่ตายเห็นไหมเราก็ใช้ของธรรมชาติสนับสนุนของ ธรรมชาตินะครับผมเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าไข่มดแดงถูกต้องไหม ไอ้นั้นผมพูดได้นะเพราะผมไม่กินจริงนะครับผม คึกจริงนะให้กินไข่มดแดงแต่คลิปนี้ไม่นะคลิปนี้ไปของเราก็คือตัวอ่อนตัวโตและ M150 นะครับผม ให้นกกินก่อนไปสนามก่อนไปเก่งก่อนไปสนามหรืออยากให้มันร้องตอนไหนนะก็ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครเคยลองแล้ว ตัวอ่อนตัวโตแล้วก็บอกมาหน่อยนะ แต่ก็ไม่กินเยอะหรอกเพราะมันแพงนะตัวอ่อนตัวโตก็ และคลิปนี้นะครับผมก็มาให้ความรู้ เพียงเท่านี้นะครับผม ใครมีวิชา มีคาถาเยอะๆก็ แนะนำความรู้ข้างล่างได้นะช่องผม เด็กใหม่ทั้งนั้นนะครับผม2,300กว่าคนนี่คนเพิ่งหัดเล่นน่ะ 2,000 คนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ